สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องแคคตัสกันนะคะ เป็นการซื้อแคคตัสครั้งแรกของออนะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์และก็เพจนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆอย่าลืมส่งกำลังใจให้ออด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ได้ทั้ง ไอ จี Facebook ช่องทาง YouTube นะคะ พิมพ์ชื่อไปเลยค่ะ Aura Tea แคคตัสค่ะ นี่เป็นกล่องพัสดุที่ออได้รับวันนี้นะคะ สภาพกล่องโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องดูกันเลยค่ะ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อนๆลองทายดูก็ได้ค่ะว่า ออสั่งซื้ออะไรมาวันนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นสายพันธุ์ที่ไม่มีหนาม ด้านในกล่องเหมือนทางร้านเขาก็จะอัดกระดาษมานะคะ เพื่อให้เพื่อให้พื้นที่ในกล่องเขาแน่นนะคะ อุ๊ย พี่เขามีแถมเมล็ดมาให้ด้วย ขอบคุณมากนะคะ ใจดีมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราเอาไว้ปลูกในวันถัดไปเนาะ การส่งลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือการเป็นจัดส่งต้นไม้พร้อมกระถางค่ะ ไม่ใช่การเคาะรากหรือว่าเคาะดินนะคะ หรือว่าถอดกระถางนะคะ อจะพยายามเบาๆมือนะคะ เพื่อไม่ให้มีดโดนลำต้นของน้อง การสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ ก็มีความเสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นหากเราจะซื้อของหรือเราจะสั่งของก็พยายามตรวจสอบนะคะ ตรวจเช็คหรือว่าเข้าไปดูโปรไฟล์ให้ให้ชัวร์ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราสั่งของไปเราโอนเงินไปแล้ว ไม่ว่าเงินจะ หนึ่งร้อย บาทหรือ สองร้อย บาท ถ้าเราไม่ได้ของหรือว่าได้ของไม่ตรงตามที่เราต้องการ มันก็เสียความรู้สึกอะค่ะ เดี๋ยวออขออนุญาตทำการแกะสักครู่นะคะ ได้แล้วค่ะ ใกล้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าออสั่งอะไรมา ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ <laughs> เพราะว่านี่เป็นการแบบว่าสั่งแคคตัสครั้งแรกอะค่ะ <laughs> ปกติก็คือเดินไปซื้อที่ร้านเลยอะไรเงี้ย ได้แล้วค่ะ เอสโตไฟตัม แอคทิเลียสนูดัมนะคะ เป็นไงบ้างคะ สวยไหมคะ รอบๆลำต้นนะคะ พี่เขาก็จะมีนำเช็ดชู่มาพันเป็นเกลียวๆอะค่ะ แล้วก็พันรอบลำต้นไว้ น่าจะป้องกันการ กระแทกอะค่ะ แล้วก็ ป้องกันดินไหลออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้างล่างก็จะมีกระดาษนะคะ ที่ว่าพันเป็นเกลียว แล้วก็อัดไว้ใต้รอบลำต้นอีกทีหนึ่ง ป้องกันดินกระเด็นออก ไม่มีกระดินกระเด็นออกมาเลยนะคะ ถือว่าพี่เขาห่อดีมากๆ เป็นมืออาชีพมากๆเลยอะค่ะ สวยไหมคะ ตัวนี้ขาเขาก็จะเป็นขาเว้าด้วยนะคะ ขนาดก็ ก็ใหญ่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาวัดดูว่าขนาดของน้องประมาณเท่าไหร่ ตัวนี้ขนาดของน้อง อยู่ประมาณ สาม นิ้วค่ะ สาม นิ้วนี่ถือว่า ถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ ค่อนข้างที่จะใช้เวลาหลายปีเหมือนกันนะคะ ที่จะเลี้ยงให้น้องมี มีขนาดนี้นะคะ ส่วนราคาก็ มีนิดนึงค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่มาพูดถึงราคากันนะคะ เพราะว่าเราจะมารีวิวแกะกล่องกันค่ะ ก็ถือว่าสวย สวยถูกใจอยู่นะคะ เอสโตไฟตัมนะคะ แอชิเลียนูดัม ตัวนี้ก็จะมีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ จะมี คือจะมีทั้งแบบผิวเรียบไม่มีลายเลย แล้วก็จะมีเป็นลายจุดเล็กๆแบบนี้ค่ะ แบบที่เราสั่งมา ก็ถือว่าสวยถูกใจเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงออขอไปชื่นชมไม้ก่อนนะคะ แล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย